ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็จะมานำเสนอ อะโวคาโดที่ปลูกในสวนนะครับ วันนี้ก็มีพันธุ์ บูธ7นะครับแล้วก็เป็นปีเตอร์สันนะครับ บูธ7นี้ก็สุกแล้วนะครับวันนี้คั่วนะครับเขาหลุดนะครับ อยู่ก็นิ่มนะครับ ก็ลูกนี้ใหญ่นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ปลูก ได้ทุกพื้นที่ของไทยนะครับ ไร่ประณิตานี้ก็อยู่สกลนครอำเภอพนานิคมนะครับบ้านหนองเดือตำบลช้างมิ่งนะครับอำเภอพนานิคมนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายนะครับโตเร็วทนร้อนด้วยนะครับเหมาะกับ ภาคอีสานนะครับ หรือ ทุกภาคเลยนะครับ แต่อันนี้ผมมารีวิวที่ว่าสกลนครอยู่อีสานนะครับ ลูกโตนะครับ ขนาด600 กรัมนะครับโคครั้งนี้ว่ามาผ่าดูว่าสีเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะครับ สีเป็นยังไงนะครับ คงหนามากนะครับ เนื้อนะครับสีสวยมากนะครับ ลองดูนะครับ เปลือก ร่อนได้ไหมแกะให้ดูนะครับลองแกะดูนะครับ เนื้อหนามากนะครับ สีสวยนะครับอันนี้ที่สวนเองนะครับปลูกที่สวนเองนะครับ ก็มีไม่เยอะเพิ่งสะสมได้ประมาณ10 กว่าต้นนะครับต้น แม่พันธุ์นะครับ ลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็แก่แล้วนะครับอันนี้นะครับ ลูกใหญ่นะครับบูธ7นะครับ สายพันธุ์นะครับ ที่ทนต่อโรคด้วยนะครับโตเร็วนะครับบูธ7นะครับ ทางสวนก็มีต้นพันธุ์นะครับต้นเสียบยอดนะครับต้นละ150 บาทนะครับ ถ้า5ต้นก็ค่าส่ง195 บาทนะครับส่ง GPS ให้เลยนะครับถ้าท่านไหนสนใจ นะครับ ขอชิมหน่อยนะครับ สุดยอดเลยครับมันนะครับเนื้อเนียนนะครับไม่มีเสี้ยนครับอร่อยมาก บูธ7ครับ เม็ดใหญ่นะครับ สายพันธุ์นี้แข็งแรงนะครับไม่ผิดหวังเลยครับแต่ว่าการระยะการออกดอกติดผลก็ประมาณ ปีที่3นะครับหรือปีที่4ขึ้นกับเราดูแลนะครับ อร่อยมากนะครับสุดยอดเลยนะครับพันธุ์นี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับทักมาที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำในการปลูกนะครับ ยินดีได้ไปเรียนรู้อีกสายพันธุ์หนึ่งให้แม่บ้านนี้เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ ให้แม่บ้าน ให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะลงฤดูนิดหน่อยคือล่าแล้วนะครับปีเตอร์สันนะครับ ก็มีลงเหลือบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ ให้ลูกค้าท่านที่สนใจนะครับว่าสายพันธุ์แท้หรือเปล่านะครับ ปีเตอร์สันครับ สีสวยครับเนื้อนะครับ ลอง จะร่อนง่ายนะครับ เนื้อเนียนไม่มีเส้นเหมือนกันในปอกง่ายนะครับ ง่ายนะครับง่ายนะครับ อร่อยมากครับมันหนึบนะครับ น้ำในเนื้อไม่ค่อยจะมีนะครับมีน้อยนะครับ อร่อยมากครับปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ที่สวนก็มีต้นพันธุ์นะครับ ต้นละ150 บาทปลูกประมาณปีที่2ถึงปีที่4นะครับ ออกดอกติดผลปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ทุกภาคนะครับติดการติดลูกก็ง่ายนะครับปีเตอร์สันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับที่มาที่สวนก็ไร่ประณิตาก็ปลูก ปักหมุดไปแล้วนะครับ มาตาม Google Map ได้เลยนะครับ เบอร์สวน0898419115นะครับ ID ไลน์ก็ท่านลงนะครับ เพจก็ไร่ประณิตานะครับ ยินดีนะครับมีคำแนะนำนะครับในการปลูกในการดูแลนะครับ ต้นพันธุ์ก็ อันนี้ บูธ7นะครับ แข็งแรงนะครับผมส่งให้นะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ต้นละ150 บาทนะครับ สองต้นค่าส่งก็ ประมาณ170 บาทนะครับแพ็คใส่ตะกร้าอย่างดีนะครับ เพราะว่าทางสวนเนี่ยห่วงใยต้นไม้นะครับไม่อยาก ใส่กล่องนะครับเขาจะอับนะครับถ้าใส่ตะกร้านี้อากาศถ่ายเทนะครับ ต้นไม้ถึงลูกค้าต้นไม้จะสดใสนะครับนี่ครับอันนี้บูธ7ครับ นี่เป็นปีเตอร์สันนะครับ ต้นสวยเหมือนกันนะครับต้นละ150 บาทนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สั่งไปแล้วเสียหายระหว่างทางนะครับต้นหักยอดหักนะครับทักมาได้เลยนะครับยินดีเคลมให้ฟรีไม่ต้องกังวลนะครับ ที่รับต้นไม้จากไร่ประณิตาไปแล้วนะครับ ยินดีรับผิดชอบนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยทักมาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ